สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้จะมา แกะนะครับสินค้านะครับที่ได้สั่งออนไลน์มาให้ดูนะครับ วันนี้สิ่งที่ผมสั่งมาเนี่ย มันก็คือเป็นเจ้าตัวโต๊ะสำหรับ camping ครับเป็นโต๊ะสนามนั่นเองนะครับ ก็ที่สั่งมาเนี่ย มันเป็นโปรโมชั่นแหละ มันเหลือจาก 1,299 บาท เหลือ 740 บาทนะครับแต่พอรวมส่งแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ 779 บาทนะครับ เป็นโต๊ะสำหรับ camping เนี่ย ขนาด 95 คูณ 57 คูณ 50 เซนติเมตรนะครับ ก็น่าคือยาว 95 กว้าง 57 แล้วก็สูงประมาณ 50 เซนนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะกันเลยดีกว่า ตอนนี้ได้รับสินค้ามาแล้วว่า ตรงตาม ในรายละเอียดที่เขาแจ้งเอาไว้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่อันนี้ที่พอนี่ได้มาแบบนี้ มาส่งแล้ว ก็ แพ็กเกจการจัดส่งก็โอเคครับ นี่ มีรอยขาดนิดนึง โอเคมาแกะกันครับว่าออกมามันตรงตามที่เราสั่งไว้ ถ้าจำไม่ผิดเขาบอก น้ำหนักประมาณ 5 กิโลนะ สำหรับเจ้าตัวชุดอุปกรณ์โต๊ะแคมปิ้งตัวนี้ นี่ ออกมาแกะหนึ่งชั้นออกไป นี่ชั้นแรก มาแล้วนี่อันนี้ชั้นที่สองออกเป็น bubble <coughs> นี่เลยแพ็กเกจถุงถุงสีสวยดีครับ ตรงนะอันนี้เอาเฉพาะถุงก่อนนะ ชั้นที่สองแกะไปแล้วนี่ได้หีบห่อถุงแบบนี้ สวยเลยประมาณ 5 โลครับ ได้ อันนี้เป็นถุงของตัวโต๊ะแล้วครับโอ้ข้างในเขามีห่อ แพ็กเกจกันกระแทกมาให้อีกชั้นนึงถือว่าดีเลยครับการห่อของเขา นี่อันนี้ตัวหน้า top มัน เป็นอลูมิเนียมนะเป็นอลูมิเนียมที่สามารถม้วนเก็บแบบนี้ได้จะได้สะดวกกับการพกพา เห็นไหมครับมี bubble ให้อีกชั้นหนึ่ง โอ้ใช้ได้เลยอันนี้ นี่เดี๋ยวผมเอาออกมาก่อน เป็นแบบนี้ เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ต่อมา <coughs> นี่จะเป็นขาโต๊ะนะครับมี bubble เหมือนกัน ใช้ได้เลย นะครับ นี่ โอ้ยสวยเลยนะครับ ก็ ดูโอเคนะดูโอเค ยังมีอีกอันนี้น่าจะเป็นคานสำหรับวางตัว top นะครับ นั่นเองมีถุงให้เหมือนกัน ก็จะเป็นท่อนประมาณ4ท่อนครับ แบบนี้ มากางกันครับ นี่อันนี้ก็คือ ยืดออกมาครับยืด นี่ยืด นี่เลยเต็มเต็ม นี่ครับแบบนี้ แจ่มเลย สีนี้ผมเลือกสีนี้ถูกใจเลยนะครับ ดูกันต่อครับผม นี่ครับเมื่อกี้ นี่นะเมื่อกี้มันหกอย่างนี้นะครับ นี่กางให้สุดครับ มันก็จะได้เป็น ขาแบบนี้ก็ดูแข็งแรงระดับหนึ่งนะครับแข็งแรงระดับหนึ่งใช้ได้เลยนะครับลองเขย่าดูแล้วมั่นคงครับแล้วตรงนี้ก็สี่มุม นี้ เนี่ยคานก็จะวางตรงนี้ นะครับก็ดูแข็งแรงแล้วก็ตรงนี้ครับที่สำหรับใส่เนี่ยมันก็จะมีเดือยด้วยเดือย ทั้ง6จุดเลยครับ มีเดือยครับ1 2 1 2 3 4 5 6นะ สำหรับวางคาน ครับต่อมาก็จะเป็นการเอา ตัวคานเหล็กนะครับมาใส่นะ นี่ผมก็มันจะมีตัว ยาวกับตัวสั้นครับคู่กันอย่างนี้ นะครับตัวยาวกับตัวสั้นเหมือนเสาเต็นท์ครับแล้วก็มาใส่มันจะมี ให้สวมเข้าไปนะครับ แล้วก็เอามาวางบนเจ้าตัว คานครับอันนี้ต้องกางให้สุดเลยนะถ้ากางไม่สุดเนี่ยมันจะไม่ตรงรูเมื่อกี้ผมใส่ไม่ได้นะ ตอนแรกลองใส่ไม่ได้เพราะว่ากางขึ้นมาไม่สุดครับ อันนี้พอสุดแล้วเนี่ยมันก็จะตรงรูครับก็ ค่อยปรับเข้าไปนะครับเอานี้ สวมให้มันตรงเดือย ถ้าเรา ให้มันตรง ครับถ้าเรา กาง ความ กว้างความยาวพอดีปุ๊บเนี่ยมันจะใส่ ท่อเหล็กลงไปได้แล้วก็เดือย3จุดเนี่ยครับ มันจะมีรูของท่ออยู่ นะครับให้ดูนี่มันจะมีรู นะครับรูอย่างนี้3จุด หัวกลางท้ายนะครับ ถ้าเรากางพอดีปุ๊บมันจะตรงเดือยนะ ตอนแรกก็งงเหมือนกันเฮ้ยมันทำไมรูไม่ตรงวะอ๋อเรากางโต๊ะไม่สุดนั่นเองนะครับ มันเหมือนบังคับมาให้โต๊ะจะได้แข็งแรงนะครับ อันนี้เราก็จะใส่ได้ตรงจุดพอดี สวมเข้าเดือยเลย อย่างนี้มันก็จะแข็งแรงมั่นคงละ นี่ประกอบสองส่วนนะขาโต๊ะกับ คานนะครับเรียบร้อย หลังจากนั้นก็เอาท็อปครับมากาง ท็อปมากาง นี่ ตัวนี้ ผม เมื่อกี้กางดูเนี่ย มีรอยบุบนิดหน่อย มีรอยบุบมันเป็นอลูมิเนียมนะเนี่ยไม่ใช่ไม้ มีรอยบุบนิดหน่อยครับแล้วก็ ฝั่งนี้ ของผมนะอันนี้มันจะเหมือนกระแทกครับบุก นิดนึง นะ ก็เมื่อกี้ต้องงัดหน่อย นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดจากการขนส่งหรือว่า เกิดจาก มาตั้งแต่ต้นนะครับ แล้วอันนี้ผมกางแล้วใช่ไหมครับนี่นะนี่ด้านหน้าส่วนด้านหลังมันก็จะมีนี่ครับ เลื่อนได้นะครับ เอาไว้ ล็อกกับตัวคานเนี่ยมีหัวท้ายเหมือนกัน มีหัวกลางท้ายนะครับอย่างละ2ตัว แล้วก็ วาง ค่อยๆวางทีละด้านก็ได้ครับ ด้านนี้ก่อนนี่ ให้มันเข้าล็อกมุมเลยครับสุดเลยสุดท่อเหล็กเลยครับ ให้สุดท่อเหล็กเลย จะได้ เราจะได้ ปรับได้ นี่เอาด้านหนึ่งก่อน ด้านนี้ได้แล้วแล้วก็มาไล่ครับ ไล่มาเห็นไหม จะง่ายหน่อยนี่อันนี้ เราก็เลื่อนให้ตรงก่อน เลื่อนให้ตรงแล้วเราก็ค่อยพลิก เพื่อจะให้ไปล็อก กับคานเหล็ก นี่ได้แล้วครับ แล้วก็สุดท้ายก็ไล่มา อีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันเราก็ ดูให้ตรง นะครับ เลื่อนให้ตรง นี่ พอดีเลยครับ หัวชนหัวมันก็พอดีเลยนะ ความยาวแล้วก็ อันนี้ยัง เราก็ ปรับให้ตรงครับ ก็ วิธีใส่ก็ไม่ยากไม่ง่ายนะ ถือว่าไม่ยากไม่ง่ายครับ อันนี้อาจจะเป็นครั้งแรกก็เลยดู ยังไม่ค่อย ชำนาญครับแต่ครั้งที่สองครั้งที่สามก็น่าจะ กางได้ดีขึ้นนะครับแต่ครั้งแรกก็ถือว่า ต้องเรียนรู้นิดนึงในการ กางโต๊ะสนามแบบนี้ นะครับ นี่ครับเรียบร้อย เห็นไหม อันนี้ผม ซื้อรุ่นผมชอบสีนี้ครับเลยเลือกสีนี้ ในเน็ตมันมีสีแบบสีดำแล้วก็มีอะไรนะ มีตะข่ายผ้าใส่ของข้างล่างด้วยแต่ผมไม่ได้เลือกรุ่นนั้นนี่ผมเลือกรุ่นนี้ ลองวัดกันดูครับตรงไหม เดี๋ยวดูกัน อีกทีนึงนะครับมิติของเจ้าตัวโต๊ะสนามตัวนี้ เป็นการรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับเผื่อ ใครดูแล้วอยากจะสั่งโต๊ะแบบนี้มาใช้นะครับจะได้ รู้เป็นไอเดียเขาบอกว่ายาว 95 นะครับ ผมวัดหัวถึงท้ายเลย หัวถึงท้าย ล็อกไว้ นี่ครับ 95ครับ95 95กับอีกครึ่งเซนนะก็ถือว่าโอเคตรง นะครับ ความกว้างโต๊ะครับความกว้างโต๊ะ ในนั้นเขียนว่า57อันนี้ ผมความกว้างได้ประมาณ56 56นิดๆครับ <laughs> ขาดไปเซนนึงนะ <laughs> ไม่เป็นไรนะไม่ซีเรียสเซนเดียวดูความสูง จากพื้นถึงโต๊ะ ครับ จากพื้นถึงโต๊ะ ความสูง 50 เซนเป๊ะพอดีเลยครับ โอเค ใช้ได้ครับ ความกว้างเกินมาครึ่งเซนเอ้ยความยาวเกินครึ่งเซนความกว้างหายไปประมาณเกือบเซนความสูง ตรง50นะครับ วัดให้ดูแล้ว มีคลาดเคลื่อนนิดหน่อย ถือว่าโอเคยอมรับได้ในขนาดมิตินะครับ ยอมรับได้นะ แต่ที่ ไม่ค่อยพอใจนิดนึงคือสินค้ามันเป็น มีรอยบุบมาแล้วก็มีรอยเหมือนกระแทกมามุมนี้นิดนึงผมต้องเอาครีมดัดนะให้ไม่งั้นไอ้ตัวเลื่อนมันเลื่อนไม่ได้นะครับ ก็ ให้80 คะแนนแล้วกันนะมันก็ใช้ได้ ไม่ถึงขนาดว่าต้องส่งเคลมครับพอถูไถนะครับแต่บางคนอาจจะไม่พอใจก็ได้นะถ้าเป็นแบบนี้อาจจะแบบขอเปลี่ยนแล้วแต่คนแล้วกันของผมก็ถือว่าโอเคครับนี่ครับ ประมาณนี้เนาะ โต๊ะสนามครับโอเคครับมีโต๊ะไว้ใช้แล้วครับ โอเคขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมเดี๋ยว ครั้งหน้าก็เผื่อมีอะไรมาซื้ออะไรมาใหม่ๆก็เดี๋ยวมา รีวิวกันครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ